นี่
ไอเนี้ย
นี่
นี่สวยจริงสวยจริงโชว์กล้องสักหน่อย
ใช่
ไปไปไป
ไทเทเนียมน่าจะอยู่ชุด สี่พันได้
เดี๋ยวไอเนี่ยค่อยใส่
ใหญ่พอไหมนะครับ วัยรุ่นชเวดากอง ก็เรียกว่าฝาเต็มโต๊ะเลยแล้วกัน
อยากมีทองอยากลองเพชรบลิงถ้าไม่ทำก็ไม่สำเร็จนั่นคือข้อเท็จจริงเข้ามา testing เข้ามาเช็คอินต่อให้กลิ้งก็ไม่ทิ้งไลน์แอดเลสซิ่ง
ก็วันนี้เราอยู่กันที่ร้านเต้าหู้แปดริ้วนะครับ เจ้าพ่อ สองระบบแล้วก็ตอนนี้ เรามาดู ซึ่งวันนี้เต้าหู้แปดริ้วจะมา unbox ฝาสูบ Koso ในตัวบล็อกมังกี้ แล้วก็เว็บร้อยยี่สิบห้า แล้ววันนี้ผมอยู่กับช่องอะไรฮะ
พี เอ็ม เค ครับ
ยิม
ช่างปิ๊กสารคาม
<laughs> และคนนี้ บอก เอฟ ซี ไปหน่อยดิเราตัวจริงตัวปลอมอะ
ตัวปลอมเลย
ตัวปลอม <laughs> พี่ฮู้ไม่อยู่ใช่ไหม วันนี้มา unbox ให้ดูว่าฝา Koso มัน หลายๆคนก็จะดูรีวิวคนอื่นไปแล้ว วันนี้ใครชอบสไตล์พี่ฮูก็มาดูพี่ฮูแล้วกัน
นี่เลยแกะกล่องเลย
แกะกล่องเลย เอาฝากล่องใหม่ๆ
แกะกล่อง
วันนี้เราจะมาหา cam shaft กันด้วยใช่ป่ะ แต่พี่ฮูจะเอาฝา Koso ใหม่ๆเลย มา หา cam กัน
นี่ยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ย เปิดซิงเลยเนี่ย
เปิดซิงเลย
ไป
มีอะไรบ้างครับพี่ฮู นี่เป็นคอวีดตรงรุ่น
ของรุ่น
ข้างบนเป็นรูกลม
ข้างล่าง
ข้างล่างเป็นทรงรี
นี่หัวฉีดใส่ได้ทุกรุ่น
โอ้โห ก็คือมีอะแดปเตอร์รูหัวฉีดเลย
<laughs>
จะ เอส สามเอส
เปิด
สี่ Yamaha Honda
เปิดได้ทุกรุ่น หมุนหน้าหมุนหลังหมุนซ้ายหมุนขวาได้หมด
อืมเอาต่อไป
ไปก็ ก็นี่เลยลูกสูบ มีลูกสูบมาให้ด้วย
ลูกสูบที่แถมมา อยู่ในชุดคิดนี่ไซส์เท่าไหร่ครับ
ใช่ หกสิบเอ็ดมิลเป็นลูกฟอสนะ
หกสิบเอ็ดมิล
เราใช้ไหมเนี่ย
ไม่เคยใช้เลย
ไม่เคยใช้เลย
เทียบเลยลูก
ใครจะซื้อก็ทักมาที่เพจแล้วกัน
หกสิบเอ็ดมิล
ไม่ใส่
นี่ฮะถ้าแบบตรงรุ่นเนี่ยลูกฟอร์เราก็ตีให้เป็น หกสิบจุดเก้าเก้า
นะเผื่อขยายด้วย
เผื่อขยายเลยหนึ่งไมครอน
ตอนตัวแล้วขยายตัวฝาเข้าวาล์ว
สองชิ้น
ได้
ก็เป็นฝั่งไอดีเสีย
เข้าวาล์ว เออที่ขายไม่ได้คือนี่น็อตฝาอะไรเนี่ย
เป็นยังโคตรเท่เป็นน็อตฝาอลูมิเนียม
ใช่น็อตมิเนียม
อันนี้ขันปอน ใส่กับรถลูกโตรถน้ำมันสองระบบเต้าหู้เป็นไงอยู่ไหมเอาอยู่ไหม
โอ้โหถอนหมดเลยเนี่ย
ถอนหมดเลย แสดงว่ามันยังเรียกว่าออกแบบแรงบิดมาไม่ถึง
มัน ใช่มันมันมีจุดให้ตัวเวลาเวลาไขปอนเนี่ย
รับแรง
ไขเสร็จปุ๊บ มันมีช่วงที่มันดีดตัวกลับ มันดีดตัวกลับมันแน่นปุ๊บแต่มันดีดตัวกลับของมัน
อ๋อ
ก็เลยหลังๆก็เลยเปลี่ยนเป็นน็อตสแตนเลส
เอ้ยนี่ขอดูแล้วน็อตสแตนเลสหน่อยตอนนี้กำลังกำลังเป็นที่ฮอตฮิตเลย อันนี้เป็นของต้องมีอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่แบบจะซื้อสี่วาล์วใช้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นน็อตเหล็กที่ติดมา
สแตนเลสสแตนเลส ครับ
ก็
ลาโลก
ขันขันไปสัก ถ้าแบบใช้แล้วลื้อใช้แล้วถอดออกอะไรเงี้ย มันก็จะปอนหายนะคำว่าปอนหายก็คือความตึงมันจะไม่ได้เท่าเดิมเกลียวมันยืดขึ้นนะนี่เฮ้ยยินแค่มีแบรนด์ของตัวเองเลยด้วยเอาดู เอาคุยให้ฟังหน่อย
ต้องไทเทเนียมมาเลย
เดี๋ยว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 
อันนี้
มีมีทั้งเหล็ก นี่นี่อันนี้คือติด ติดรถมา
ใช่ อันนี้น็อตแท้ koso
อ่า
อันนี้เป็นพวกมาเล
มาเลย
ใช่ฝามาเลเป็นน็อตเหล็ก มีทุกมีทุกแบบอะเหล็กเลด
แล้วก็
มิเนียม
แล้วก็นี่เลย
อันนี้เลด
ราคาพูดพูดให้ฟังหน่อยพูดให้ฟังหน่อยเผื่อ
ชุดเก้าร้อย
ชุดละเก้าร้อยสแตนเลสในเก้าร้อย
ใช่ เก้าร้อยหรือพันหนึ่งจำไม่ได้ละ
พันหนึ่งนะ
อ่าพันหนึ่ง
พอพอขายพันหนึ่ง
พันหนึ่งพันหนึ่งลืมลืมลืม
เออพันหนึ่งพันหนึ่ง <laughs> ลดราคาซะงั้น <laughs> เดี๋ยวพวกด่าเลย เลขอะเลข
เหล็กอันนี้มากับครบชุดของมัน
อ่า
ชุดอ่าชุดในฝาแต่ก็ไม่ได้แยกหรอกเพราะว่าบางทีจะส่งฝาเข้าไปทั้งชุดอะแต่คือว่าแพ็กเกจให้มัน
อ๋อก็คืออันเนี้ยติดไปด้วย
ใช่
อันนี้ไม่ได้มีขาย
ว่าขาดน็อตไทเทเนียมแล้วเนี่ย
ไม่มี ไทเทเนียม
เออ
มีไทเทเนียมอยู่ใส่
เอา
มีไทเทเนียมอยู่มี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 ไทเทเนียม
เอาออกมาให้ดู มีด้วยเหรอ
ใช่จะมาใส่
เอาโชว์หน่อย
จะมาใส่รถไปแล้ว
เออเอาแบบที่ขันแล้วมาดูหน่อย
มีทุกแบบ
นี่
ไทเทเนียม
นี่
นี่สวยจริงสวยจริงโชว์กล้องสักหน่อย
ใส่
ค้างไว้ค้างไว้
ไทเทเนียมน่าจะอยู่ชุด สี่พันได้
เดี๋ยวเอาไปค่อยใส่
เท่าไหร่ครับไทเทเนียม
ไทเทเนียม
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเอาทีละตัว
ไทเทเนียมมาชุดละสองพันห้า
เฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยเท่าไหร่ดิมันก็เท่าตัว
ถ้า ถ้าพูดถึงว่าไอ้นี้หนึ่งพันไง นี้หนึ่งพันใช่ไหม คุณแบบอยากสุดหน่อยนะคุณอยากเทพขึ้นมาอีกหน่อยคุณก็
เราจะได้ตัวท็อป
เออ ก็อีกสองอีกพันห้าก็เป็นสองพันห้าก็ถือว่าสำหรับคนที่แบบเป็นสายสุดนะบางคนไล่น็อตอยู่แล้วอ่ะรถทั้งคันแม่งแบบเป็นน็อตเทๆอยู่แล้วก็มีน็อตฝาเทๆไปด้วย เอาต่อกันไป
แล้วก็ ที่มาก็จะมีนี่อีก
ปะเก็น
เอ็น ว่าพี่ทายว่าอะไร
ปังหัวเทียน
<laughs>
ดูโซก็รู้เลย
เอามาเทียนเอามาเทียนใช่
ใช่ไหม เออ ทำไมทำไมมันต้องเป็นปลั๊กหัวเทียนทำไมต้องมาให้ด้วย
มันเป็นหัวเทียนเล็ก นี่เดี๋ยวเอาเทียนให้ดูนี่หัวเทียนเล็ก
อ๋อ อ่า
นี่เทียน
นี่ เนื่องด้วยหัวเทียนมันเล็กกว่าเดิมนะ เขาเลยต้องเอายางกันน้ำอ่ะ มาให้มันครอบพอดีอย่างงี้ให้มันดูดกันน้ำใช่ไหม นี่นะครับ
ตัวมันเล็กเล็กกว่าเกี้ยวมันเล็กกว่า
ใส่ผิดทางครับ <laughs> ต้องถึงดี เดี๋ยวด่ากูอีก
เอามีคู่มือให้ด้วยนะ
<laughs> ลืมไป มีคู่มือประกอบด้วยนี่ service manual
คู่มือ
มาทีนี้เอาฝามาดูซิเป็นยังไง
ฝาสองพันห้าหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ก่อแก่เลยนะ
ได้
ก็ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นเคยมีแล้วนะก็เราพูดกันให้สำหรับน้องๆที่แบบว่ายัง ไม่เคยเห็นแล้วกันใครที่เห็นแล้วก็ข้ามตอนนี้ไปแล้วกันนะครับ
นี่ไม่สินมันไม่ได้สินเสีย
ใช่รูเนี่ยไม่ได้ ซี เอ็น ซี พอร์ตนะมันพอร์ตต่อเฉยๆ พี่วูพูดถึง ขนาดวาล์วที่มานี่ก็จะเป็นเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่ไอดีไอดียี่สิบเอ็ดมิลไอเสียยี่สิบสี่เอ้ยไอดียี่สิบสี่ไอเสียยี่สิบเอ็ด
เป็นไงเป็นไงพี่วูกลับให้ด้วย <laughs> อันนี้มุกนะเว้ย ต้องบอกว่า หลังวงหลังวาล์วนี่ถูกเซตมาเรียบร้อยหมดเลย
ใช่เขาประกอบมาให้เลยเสร็จเสร็จ
อ่า
ที่เหลือเรามาแค่ตั้งวาล์วแล้วก็ใส่สำหรับลูกเล็กนะแต่ถ้าลูกใหญ่เราเอามาก็มามาทำช่องเพิ่ม
ทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้างล่ะนี่ตัวนี้ตัวทำแล้ว
อ่าโชว์เลยดีกว่ามา นี่
ล้วง บ่า
คือขยายรู
ใช่
ฝั่งไอดีกับไอเสียเพิ่มขึ้น
ใช่ล้วง
แต่ดอกวาล์วยังเป็นดอกเดิมไซส์เดิม
ใช่โอเค
ก็คือขยายรูผ่านใช่ไหมที่ที่เราเรียกกัน
ใช่จากอาบามันอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเราล้วงไปมิลหนึ่ง ไปมิลหนึ่งแล้วระยะตรงที่มันแตะใบวาล์วก็คือประมาณมิลหนึ่งก็ใช้ได้ประมาณมิลได้
โอเค เราก็จะได้รูผ่านที่ใหญ่ขึ้น
อ่ารูประมาณยี่สิบสามเต็มที่มารูได้ยี่สิบสามใบวาล์วยี่สิบสี่
โอเค
ใบวาล์วยี่สิบสี่
แล้วนี่ล่ะนี่ล่ะ รูเนี่ยปกติ
ต้องแทงแทงหมดเลยแทงเกิดนะแทงให้ยับ
เป็นยังไง แทง ใหญ่ไหม แทงให้ใหญ่ <laughs> มันชอบแทงอย่างนี้นี่เองถึงมีเรื่อง
มัน มันแล้ว มันแล้วแต่สูตรเลยแล้วแต่สูตรคนใช้
แล้วแต่สูตร
ผมเน้นมุมมุมโปรมากกว่า
อืมอยากรู้ว่ามุมโฟเป็นไงเดี๋ยว คอมเมนต์ไว้
เพราะว่า มันสี่วาล์วเงี้ยเวลามันเข้าไปแล้วให้เข้าแนวตรงมันก็ได้เพราะว่าเราต้องให้มันเข้าข้าง และให้อากาศมันเข้าไปคุก
อ่าม้วนตัวเป็น
อยู่ในมุมอ่าม้วนตัวมือ
เทอร์โบเลน
อ่า
นี่เป็นไง
แล้วก็อันนี้นี่นี่นี่ฝามาเลเซีย
อ่าเป็นไง
นี่ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราทำคลิปเปรียบเทียบฝาอย่างนี้เราจะโดนด่าเปล่า
ไม่โดน
<laughs> ไม่โดนนะ
ผมใช้ผมไม่ได้ขาย
ผมใช้เอาไม่ได้ขายโอเค เอาว่าไป
นี่อ่ะเข้ามาพอร์ต ซี เอ็น ซี
อ่า
ใช่
อันนี้ความแตกต่างแล้วระหว่าง koso กับ
มาเลย
มาเลย
ใช่
อ่า
ไอเสีย
เสีย ก็ ซี เอ็น ซี ขัดเงามาเลย
ใช่
อ่าต้องต้องกล้องนู้นพี่วูจะพูดอ่ะพี่วูพูดเดี๋ยวผมถือให้
พูดว่าอะไรเดีย
พูดว่าเออเนี่ยรู port เราได้มีการ
อ๋อ
modify
อันนี้รู port เดิม ของ Koso ใช่ที่เห็นอ่ะมันจะมีมุมมีมุมมุมที่มันบังอยู่ จะมีมุมบังมุมมุมไอ้มุมมุมที่มันบังอยู่ มุมนี้ นี่นี่นี่มุมนี้
เห็นไหมเนี่ย เห็นเปล่า โอเคพยักบอกด้วย
อ่า เราต้องเก็บมุมนี้ออกก่อน
เดี๋ยวไม่พบ อ่า
สังเกตฝาพวกฝามาเลมามาเขาจะไม่มีมุมมาเขาจะตัดมุมออกมา
เพราะว่ามันถูกกัดมา
ใช่ใช่กัดมาแต่ถามว่าถ้ามันกัดไป ทำไมถามว่าถึงว่าทำไมใส่ลูกใหญ่ทำไมไม่วิ่งไอ้ใส่ประมาณลูกเล็กทำไมไม่วิ่งก็เพราะว่ารูอ่ะไอ้รูเสียเขาบังคับมามาขายทิ้งออกไปหมดแล้ว
อืม
แต่ถ้าเป็นพวกฝา koso อ่ะมุมเนี้ยมันยังกักเก็บไว้อยู่
อ่า
เก็บเอากำลังไว้อยู่
เพราะลูกที่มันให้มาคือหกสิบเอ็ดมันดีไซน์มาหกสิบเอ็ด
ใช่ ใช่ใช่
อ่าแล้วอย่างพี่ผู้เอาฝานี่มาโมใส่ใช้กับลูกเท่าไหร่ชักเท่าไหร่
ผมผมทำหกหกขึ้น
หกหกขึ้นชักไหม
ใช่ ชักเจ็ดชักแปด
โอเคจัดไป
ถ้าชักห้าก็ยังไม่พอนะถ้าเป็นฝาตัวเนี้ย
อืม
ทำไมไม่พอพี่
กำลังกำลังไม่ถึงกำลังไม่ถึงเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งรูมันมาใหญ่แล้วไอเสียมันคายทิ้งหมด
ครับ
คายทิ้งหมดกลายแล้วก็มันกระจายเป็นไม่มีกำลังก็จะกลายเป็นมีแต่รอบ
เราก็ต้องเลือกใช้ฝาให้มันเหมาะสมกับเครื่องยนต์ที่เราจะทำใช่ไหม
ใช่ มันจะมันจะเป็นรอบมันจะไต่รอบสูงย่านย่านช่วงท้องมันจะไม่มีแล้ว
อืม
ถ้าเป็นฝาฝาพวกเนี้ยฝา koso จะมีช่วงท้อง ท้องแล้วก็จะมีรอบให้ใช้ แต่ทีนี้ก็จะกลายเป็นรอบอย่างเดียวละ จะติดเหมือนพวกสองจังหวะเลยติดก็คือติดรอบยาวๆรอบสูงๆใช่
รอบสูงๆหน่อย รอบต่ำๆก็จะขี่ยาก
ใช่
เออ มาต่อกันด้วยที่ว่า เบ้าฝาด้านหน้าดูหน่อยอ่ะ ตัวปิ๊กยกหากล้องนู้นหน่อยอ่านี่เอาทางเดียวกันทางเดียวกัน เป็นไงเบ้าฝาเราเวลาเราใช้เราจกเพิ่มไหม
ทำไม่ทำเพิ่มหมดเลย
<laughs> ก็คือ จิก
ใช่จิกขยาย
ก็คือทำในแบบสูตรของเราอ่ะ เออ ฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆถามนะมันก็เราเรียกว่าไปขึ้นอยู่กับที่ผู้ปรุงแล้วใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ลูกสูบลูก
อ่าลูกสูบไหนมาดูลูกสูบด้วย
ลูกครับ
อย่างเราไม่ทำได้ไหมครับ
จิกเหรอหรืออะไรครับ
ใช่
มันก็ เป็นสูตรไง
สุดใครสุดมัน
ใช่บางท่านก็อาจจะไม่จิก เนาะ ขึ้นอยู่กับว่าสูตรแล้วกันดีกว่า
เพราะ ดูฝาหลายที่ทำไม่เหมือนกันเลย
เพราะมันไม่มีไม่มีผิดไม่มีถูกครับมันอยู่ที่ว่าผู้ปรุงเขาเซตมายังไงแล้ว ก็ต้องดูหัวลูกเขาด้วยเห็นไหมว่าถ้าเนี้ยอย่างของโซ่มาเนี่ยเขาทำหัวมางี้เลยเห็นไหม
ครับ
แปลว่านี่มันเอาหัวขึ้นเต็มงี้เลยไง เห็นไหมมันก็ไม่มีการจิกเบ้ามา อ่า
อ่า
เอาฝาวาล์วใหญ่มาชม
มาไปเดี๋ยวชมกัน
นี่ โอ้โห ยี่แปดจุดเจ็ด ยี่ห้าจุดหนึ่ง
มาเริ่ม
ใหญ่พอไหมล่ะครับ วัยรุ่นชเวดากอง
อันนี้ลูกสีวาล์ว
นี่ เห็นไหม อ่ะเสียปิ๊กเทียบหัวลูกสูบดูว่าเห็นไหมทำไมของโอโซ่มาเลยอ่ะไม่จิกเบ้า
ครับ
อ่ะของพี่ฮู้สูตรพี่ฮู้เขาต้องมีจิกเพราะว่า
ส่งลูกสูบไม่เหมือนกัน
มีขีบมีขีบ อันนี้ชัดเจนนะครับ ก็เราใช้ว่าสูตรของผู้แต่งก็เรียกว่าฝาเต็มโต๊ะเลยแล้วกัน ทีนี้เนี่ยอย่าง ฝา koso ครับ จากสถิติที่ผู้เคยทำไว้ เป็นไงบ้าง
เคยทำ เป็นน้ำมันไอ้นี่นะน้ำมันเมื่อก่อนตอนนั้นเป็นน้ำมันเก้าห้า
ครับ
นี่รถอยู่ในคันนู้นอ่ะ
นี่
I'm back. Move.